ใครแล้วเนี่ย เห็นไหมเนี่ยว่าใคร รู้ตัวไหมว่าตัวเองเดินถ่ายแล้ว อุ๊ยใครคะ น้องเบลใช่ไหม น้องเบลใช่น้องเบลแม่อนุนอ๋อชีวิตที่รูป ไหนไหน แล้วน้องเบลผมยุ่งเลยฮะผมยุ่งเลย มาไหนเบลไหนหู หูอยู่ไหน รู้ไหนหูน้องเบลอยู่ไหนหูอยู่ไหนคะ หูอยู่ไหนหู จับหูก่อน ไหนเล่นเกมกับ อ่ะไม่เอา <coughs> ไหนเล่นเกมสิหูจมูกปากอยู่ไหนอะเล่นเกมปากไหนปากปากเก่งมาก ปากไหนหูล่ะคะ ไหนหู หูอยู่ไหนหูอยู่ไหน หูอยู่ไหนอะหูอะหูอยู่ไหน อุ้ย ปากอยู่ตรงนั้นแล้วหูอยู่ไหนคะหูอะ ไหนหูอยู่ไหนคะน้องเบลหูอยู่ไหนคะนี่หูปะ หูน้องเบลอยู่ไหน นี่หูแม่หูน้องเบลอยู่ไหนคะไหนปากเมื่อกี้ไหนปากที่ปากสิ ไหนเล่นเกมกับแม่ก่อนปากอยู่ไหนคะปาก ปาก จมูกล่ะจมูก <laughs> เขินอีกละ เขินอีกละ ใช่แล้วจมูกล่ะจมูก เออหู หูอยู่ไหนคะหู หู หูอยู่ไหนหูปาก อะไรอ่ะแล้วจมูกอยู่ไหนจมูก จมูกอยู่ไหนคะจมูก ไหนจมูกน้องเบล เห็นชุดไหม ไหนหูล่ะหู หู หูอยู่ไหนอะหูหาหูสิ หูอยู่ไหนอะหาหูตัวเองสิ อ่ะหนีไปไหนแล้วเนี่ย คนนั้นหนีไปไหนล่ะฮะ ไหนเล่นเกมกับแม่หูอยู่ไหนหูน้องเบลอยู่ไหน หู หูอยู่ไหนคะหู หูอยู่ไหนหู หู นั่นเบลไง เบลไปเล่นเกมกับแม่ล่ะปาก แล้วหูล่ะคะ หูก็ได้กอดปากอีกไม่ใช่หรอ ไม่เล่นละ สมาธิไม่มีหรอ ไหน อ่ะ แม่จะถ่ายนะ แล้วแม่จะหาหูเบลอยู่ไหนหู หู หูอยู่ไหนคะหูน้องเบล ว้าย หูน้องเบลอยู่ไหนคะ หูน้องเบลอยู่ไหนแล้วเนี่ย อ่ะ ทำอะไรกับทีอ่ะ <laughs> ทำหัวพยักพเยิกอ่ะดู เออ อ่ะนั่นมันชอบสิงโตเหรอหัว <laughs> ไหน หูน้องเบลอยู่ไหนล่ะลูกหูน้องเบลหู ฮะ หูน้องเบลอยู่ไหนคะ ไหนปาก อี จมูกโห จมูกปากหูหู ใช่จมูกจมูกอยู่ไหน แล้วปาก โอเค เก่งมากค่ะ เก่งเก่งนะเบลเก่งเก่ง bye bye ยัง bye ไม่ต้องม้วนหน้าไม่ต้องม้วนหน้า bye แล้วนะ bye bye ไปแล้วนะ bye bye ไปแล้วค่ะ bye bye กับกล้องก่อน bye bye กับกล้องก่อนเลย ลมไม่ดีหรอคะ ไปละ bye.